ประวัติเจเจ เจเจมีชื่อจริงว่า กฤษณภูมิ พิบูลสงคราม เจเจเกิดเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2539 เขามีน้องชายหนึ่งคนนะคะ ชื่อพีเจ มหิดล พิบูลสงคราม และเจเจเป็นเหลนของจอมพลป.พิบูลสงคราม อดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยด้วยค่ะ เจเจจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่ และเรียนจบการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล วิชาเอกการแสดงและการกำกับการแสดงภาพยนตร์ วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เขาเป็นผู้ชายที่มีส่วนสูงถึง 180 เซนติเมตร เข้าสู่วงการด้วยการเดินแบบในงานฉลองครบรอบ 20 ปี ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่ ตอนนั้นเขาเรียนอยู่ชั้นม.4 และได้รับการชักชวนให้ไปคัดเลือกนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องเกรียนฟิกชั่น และเขาก็ได้รับการคัดเลือกค่ะ จากนั้นเขาก็ได้เซ็นสัญญาและเป็นนักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก และมีผลงานการแสดงมาอย่างต่อเนื่อง โดยเจเจมีผลงานแสดงภาพยนตร์ในปี 2556 จากเรื่องเกรียนฟิกชั่น ปี 2559 เรื่อง 20 ใหม่ ยูเทิร์นไว หัวใจรีเทิร์น และในปี 2562 ก็มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Tussie and the Fake ด้านผลงานละครโทรทัศน์ ซีรีส์ภาพยนตร์สั้น ในปี 2556 มีผลงานเรื่องคาราบาวเดอะซีรีส์และรักจริงปิ๊งเกอร์ ตอนเชน รักไม่เปลี่ยน ปี 2557 มีผลงานเรื่องรักจริงปิ๊งเกอร์ ตอน About Us ระหว่างเรา Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ป และเกรียนเฮาส์เดอะซีรีส์ ปี 2558 มีผลงานเรื่อง Fly to Fin สุดติ่งจิงเกอร์เบล Wi-Fi Society ตอน Little Light และขวัญผวา ปี 2559 มีผลงาน Diary Tussie The Series เรื่องนี้ทำให้เขาโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้น และในปีเดียวกันก็มีผลงานเรื่องมิติลักษณ์ผ่านเลน ตอนรอยเท้าของปูลม ดังหนีดับ I Hate You I Love You และภาพยนตร์สั้นคนมีเสน่ห์ภาค 2 ปี 2560 มีผลงานเรื่องภูมิแพ้กรุงเทพไตรภาคตอน Lost in คีรีวงศ์ Diary Tussie The Series ซีซั่น 2 Project S The Series ตอน Choose I Love You ในปี 2561 มีผลงานซีรีส์เรื่องเลือดข้นคนจาง ปี 2562 ผลงานเรื่อง Great Men Academy สุภาพบุรุษสุดที่เลิฟ และภาพยนตร์สั้น Human Error ตอน Blue ปี 2563 มีผลงานเรื่อง Angel Beside Me เทวดาถ้าจะรัก และกักตัวสตอรี่ตอน Close Friend ปี 2564 มีผลงานเรื่อง Hashtag และในปี 2565 นี้เขาก็กำลังจะมีผลงานซีรีส์เรื่อง Forbidden ซึ่งเป็นซีรีส์ original ภาษาไทยเรื่องแรกของ HBO Asia นะคะ นอกจากผลงานการแสดงแล้ว เจเจก็มีผลงานมิวสิกวิดีโอ ผลงานเพลง โดยซิงเกิลล่าสุดปี 2564 คือเพลงเมื่อวานก็นานไป เจเจร้องกับ Ice Paris และเจเจก็ยังเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์หลายแบรนด์เลยค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวและประวัติโดยย่อของเจเจกฤษณภูมิ
ด้วยผลงานการวางตัวแฟชั่นและ mindset ที่ดีทำให้วัยรุ่นหลายๆคนยกให้เขาเป็นไอดอลเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับเจเจในวงการบันเทิงและชีวิตส่วนตัวด้วย สวัสดีค่ะ